เราจะมาตกปลาสละ ไหนจึงได้ปลาอินทรี สวัสดีครับ Thai Angler ดอท ที วี ผมมิสเตอร์ BiXmOUTh ครับ
ผมหรั่งครับ
ก็โอ้ต้องยืนจับไว้หน่อย <laughs> มีคลื่นมีลม เพราะตอนนี้เราไม่ได้อยู่บนฝั่งแล้วเรามากันที่เกาะ
สีชัง
สีชังนะ
นะครับ
แล้วก็วันนี้พี่หรั่งตั้งใจมาเล่นเกม
ตกสละกัน
ตกสละแต่ว่าซนเอา
นะครับ
micro jig มาซนด้วย
ซนครับ ครับเอามาซนหน่อยนึง
เออก็ไม่รู้ยังไงตอนนี้เราอยู่บนเรือของ
ไตอ่อน
ไตอ่อนนะอันนี้ก็แหมไตคิวทองหายาก
นะครับ ไตคิวทองครับตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วรู้สึกว่าคิวไม่ค่อยว่าง
นะ เออนี่
นะฮะ
ก็ต้องด้วยพี่หรั่งนี่แหละถึงจะได้คิว
เอ้ยครับไม่แล้วไตอ่อนเขาก็ไอ้นี่อยู่แล้วมีฝีมืออยู่แล้วคนเขาก็มาหากันเยอะ
แม่แม่ก็หมายว่ากว่าจะได้คิวเนี่ยก็ต้องพี่หรั่งแหละแต่
<laughs> อ๋อหมายถึงหมายถึงว่าจะได้มาวันนี้เออนะ
โอ้โหมาจองเองนี่ เออ นี่ก็แบบนี่ Gett it เขาเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ
ครับ
ก็ เดี๋ยวเราดูกันว่าวันนี้สำหรับทริปตกสละ สีชัง
ใช่
จะได้อะไรส่วนเรื่องซนของเขาซน micro jig เดี๋ยวค่อยดูกัน
ก็ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สัมปะยื้อ
สัมไปเยอะอ่าอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวตามดูวันนี้
อ่า เขา เราขออนุญาตไปลงเหยื่อก่อนดีกว่า
เออเอาเอาเอาโอเคครับผม
นะ นะครับ
พี่ลางเกี่ยวเหยื่อให้ดูหน่อยดิ
ครับผม อ่ะนี่ไง
อ่ะมา
ยากอะไรแล้ว
เข้ามาอ่าเนี่ยให้เห็นหน่อยต้องจับหลังมันนะ
นี่นะ จับให้จับให้กระชับจับให้แน่นเลยนะ
อ่า เหยื่อเนี่ยจับให้แน่นไม่ต้องกลัวมันตายนะ
จับให้แน่นอย่ากำมันแบบเราล็อกให้มันอยู่
เอออย่าอย่าไปบีบมันจะไปบีบมันล็อกให้มันอ่าล็อกให้มันอยู่
อ่า แล้วเราก็เกี่ยวที่มันแบบนี่นะฮะ
สะพายหลังเข้าไป
อยู่หน้ากระโดงนิดนึง
อ่า
หน้ากระโดงนิดนึงแบบนี้นะฮะ
นี่นี่ปลาทูนะ
อันนี้ปลาทู
เออปลาทูหลังเป็นดอกๆเนี่ย
นะนี่เกี่ยวแล้วจับจับลำบากเดี๋ยวเบ็ดจะทิ่มมือเอา
อ่า
นะ
อ่าโอเคอย่างนี้เราก็ปล่อยได้แล้ว
นะ เราก็ปล่อยลงไปเลยเนี่ยค่อนไปทางหัวหน่อยนึงเพราะว่าเหตุผลนะของที่นี่นะเอ่ออย่างที่ไต๋อ่อนก็เคยบอกไว้ว่าเอ่อปลา
เกี่ยวค่อนทางหัวเพราะว่า
ปลามัน
กัดหัว
ฉวยทางหัว ปลามันฉวยทางหัว
<laughs> เออชอบชอบชอบ
ครับมันแน่นอนเพราะว่าลักษณะการกินเหยื่อของปลาทุกชนิดนะนะมันจะต้องกินทางนี้คือแบบใส่แบบ
เออ อ่าอ่า อ่า
เต็มๆมานะ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอดูว่าไอ้ตัวนี้มันจะสำแดงเดชไหม <laughs> ชอบชอบ วางแปะหน้าดินเลยเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคครับ
เฮ้ยมันไม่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 มีแรงไม่ไม่ดิ้นเลย
ปลา มันดิ่งไปนู่นแล้ว ก็ได้เปรียบ เสียงนะเลยแป๊บดูเห็นก่อน มันแค่โค้งก็เสร็จแล้ว นี่ผมเล่นนะเนี่ย เป็นหลัก
เป็นหลัก
แต่ก็กดหนึ่งข้างล่าง
ไม่โดดเว้ย อ่าประเดิมไปแล้วนะครับหนึ่งตัว ก็ได้ยังไงอ่ะ
มาแล้วนะครับ โอ้ตัวนี้สายลอยนะฮะ
ใส่ลอยนึกว่าอินทรี
สละ ครับนี่สละตัวแรกเลยนะเนี่ยของทริปนี้
โอ้โห ไม่โด่งไม่โดด
ครับโดด
เอออย่าอย่าช้าเลยเดี๋ยวมันก็กินอีกไปดีกว่า
เนี่ยแล้วเราขอตัวไปตกกันต่อดีกว่านะ
เออเออเอาเอาเอา
เมื่อกี้โดนฉวยไปทิ้งแล้วคามือเลย เนี่ยขึ้นมาเนี่ยดูเหยื่อดิครับ โอ้โหเดี๋ยวเราก็สร้างความหวังกันต่อไปนะฮะ ตอนนี้นี่ไม่กล้าปักคันต้องถือคันรอเลยนะฮะ ทุกคนก็ถือคันรอหมดเลยนะ
อยู่ ตีว่ะตู ฮะ ตี ไอ้ซีอ่ะ
ไอ้ซีโอ้โหหลุด เอ้ยไม่หลุดโอ้
อยู่ ตีเอาแล้วแล้ว
โอ้ โอ้ยเร็ว
เอาเอา
โอ้ย
ตี ไอ้เห็นตัวเลย
เว้ยเดี๋ยวก่อน
ตัวแล้ว
บอกแล้ว
โอ้ย
ผม
โอ้ย
อ๋อจะไปทิศทางไหนดียังไม่รู้
โลไอ้ตัวตัวตัว
โอ้ยโดด
ถ่ายไปถ่ายไปทั่วเลย
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปเรื่อย
ใหญ่ตัวนึงโดดแล้วโดดแล้ว
ๆตีเห็นเห็นเลยอ่ะ อืมมันเที่ยว สอยสี่โลเลยมั้ง ศูนย์
ใหญ่
ติดเหรอพี่ไม่ติดเหรอพี่ ติดเหรอพี่ติดเหรอ
หลุดไปแล้วตัวเมื่อกี้สายลอยหลุดไปแล้ว
เอาขอเกี่ยวนู้น นั่น
นั่นแหละ
เกี่ยวอะไรกัน เกี่ยวไปตีป้าเนี่ยอันเนี้ย ตีชัดเลยอ่ะ
ใช่เห็น ลอยเลยเมื่อกี้ เงาเลย
สอยเหยื่อไม่โดนเจ๋งเลย
เอาตัวจับด้ามไปทิ้งไปหัวก็
เอามา เอาคืนแล้ว
ผมตักนี่ก่อนแป๊บแป๊บ
ตักก่อน
ตักก่อนตักก่อน ลงมาหน่อย
โอเคปลาสีชัง
ขอขอ ย่างก่อน
มันกัดกันทีแล้วมัน
หยิบเลยอ่ะหยิบเลยดีกว่าอ่ะ
เข้าเป็นรอบๆครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยถ่าย
ที่ผลมา
ตัวปลาอีกทีก็แล้วกันชุลมุนชุลเกตกปลาก่อนครับ ชุลมุนไปจังหวะหนึ่งแล้ว
มาอย่างเงี้ย
แล้วก็รออีกรอบหนึ่ง
สองคัน สองคันมาดีสองคันสามคันอย่างเงี้ย
พวกนี้มันจะมาเป็นวน นะลูกพี่นะ วนมาถึงมันเจอพวกก็สอย
ทีสองคันสามคัน
เรียกว่ามันเห็นเหยื่อเท่าไหร่มันก็กินเท่านั้นแหละ ละมุนดีครับ สีชังครับ
สายสายเปล่าอ่ะ
สายซัดนี่ก็เป็นวิธีสีชังนะครับ แล้ว
อ๋อสายสายเปล่าสายลอยไม่ใช่
สายเปล่านะครับสีซัดครับเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นโดด
ไม่หลังจริงนะ
โดดนั่นไง โดด ไปเอาคันตีเหยื่อปลอมมาตก ปลาทะเลมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ ฟอกกิ้งมันสั้น
โดดอีกที่โดดโอ้ได้โดดเลย
อ๋อ
ทีที
อ่ะอ่ะอ่ะซิมเพิลอ่ะ ทำไม่ซ้อน สละเนี่ยนะครับ
ตัวเบ็ด
มันเป็นปลาฝูงแล้วเวลามันเข้าที่มันจะเข้าเยอะๆแล้วก็หลังจากที่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสได้ซ้ำสิ่งที่สำคัญเนี่ยปลาสละเราต้องรู้ว่ามันเป็นปลามีอันตรายกับนักตกปลาคือมันมีเงี้ยง
เอาเอาเอา
ทั้งข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่าง อ่า ซีซัวจับเล่นไม่ได้นะครับ มันบาดเวอะนะครับ
ครับ สำหรับการตกแบบ micro jig นะฮะ ก็เป็นการตก ในรูปแบบคล้ายๆกับ light jigging นะครับเพียงแต่ micro jig เนี่ย ชุดอุปกรณ์เราจะเล็กลง นะครับอย่าง พี อี เนี่ยถ้าถูกต้องเลยของการ micro jig ก็ไม่ควรเกิน พี อี หนึ่ง นะฮะ เหยื่อ jig น้ำหนักนะฮะ ถ้าเป็นไมโครนี่ ต้องไม่เกินสี่สิบกรัม นะครับ วิธีการวิธีการ micro jig ก็เหมือน jigging ทั่วไปนะครับคล้ายๆกับการ เคาะนะฮะหน้าดินเนี่ยอย่างที่ผมกำลังเคาะอยู่เนี่ยนะฮะ สำหรับการจินตนาการเรื่องเหยื่อเนี่ยเรา จินตนาการว่า เราจะสร้าง action ของเหยื่อเนี่ยให้เหมือนกับ สัตว์น้ำประเภทไหนหมายถึงว่าสร้างให้ action ของเหยื่อประเภทไหน ที่ปลาจะกินนะฮะอย่างผมตอนเนี้ย กระดกกระดกอย่างเงี้ยนะฮะผม เลียนแบบพฤติกรรมของกั้งหรือกุ้งนะฮะให้มันดีดๆขึ้นมานะฮะเคาะเคาะหน้าดินเผื่อจะมีกุโลกุเลาหรือว่าปลาเก๋าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอามาเฉยเหยื่อบ้างประมาณนั้นนะครับ มาละถึงละ
ขอ ขอชนะป่ะ โยนมาอันเร็วตัวใหญ่ด้วยเร็ว
เอ่อสละตัวนี้นะครับกินทีเผลอแหมท้ายเรือดูเกือบไม่ทันนะ แหม ทะลุอย่างนี้จะไปเหลืออะไรอ่ะเนี่ยอย่างนี้ <laughs>
จริงๆ พวกคนขับรถในกรุงเทพเนี่ย หรือที่ไหนก็ตามเนี่ยนะควรมาดูวินัยจราจรจากปลาทู นี่นี่ วันเวครับว่ายวันเว ไปทิศเดียวกันหมดเลย มีเท่าที่รู้นะตัวไหนว่ายสวนนี่ตำรวจจับ เป็นพวกตำรวจอินทรี นะเป็นพวกตำรวจสละ ว่ายสวนวันเวนี่ตำรวจจับเลยนะตกปลาที่ไหนก็เหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญก็คือรอคอย แล้วนักตกปลาต้องเป็นคนรอได้ รอเพื่อจะได้ นะครับ
โอ้สายลอยทำงานอีกแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้โดนเผลอไปครั้งหนึ่งนะฮะ โดนสอยเหยื่อตัวลอยเลยแต่ว่าไม่โดนตัวเบ็ด เฮ้ยปัดแรงก่อนแรงหายไหน ถอยหลังไปหน่อยก็ได้ ถ้าผมอัดอัดไม่ดีจะแบนนะจะกลายเป็นสละได้
โอ้โห อัดแบนๆเลยอ่ะ
อืมอัดอัดอัดไม่ดีมันจะแบน
อืมมันสอยพืชเอาข้างอ่ะ เอาเหงาเนี่ย เอ๊ะยังกันเนี่ย
ของมาแล้วกันไม่เป็นไร ใจเย็นแล้วเขาไม่ตายอยู่แล้วใกล้เหลือแล้วเรา คลองหน่อยนะครับ
ไม่รู้ไปทางไหนกัน
คลอง
โอเค ไม่ให้หลายหลายโดนแล้ว วิ่งฟูบเอาข้างอ่ะนะ
ครับนี่มันแหมพันนัวเนียไปหมดเลย นะฮะตกปลาอินทรีต้องใจเย็นครับเบรกก็ต้องอ่อนๆอย่างนี้แหละ
ตอนนี้ก็
ต้องเลี้ยงเลี้ยงหน่อยครับ
ไม่นะ เล็กอยู่
กินด้วยครับอย่ามือไปแตะสปูนเด็ดขาดนะครับตกปลาอินทรีนะครับ
ถูกถูก ถูก
แล้วก็อย่าไปเพิ่มเบรกนะครับ
โอ้ใช่แล้วครับอินทรีชัดๆเห็นเลย
อือ
บอกแล้วว่าต้องใช่มัน
นี่ปลา
พี่หลังตามตามไปตามไป
ปลาอยู่ใกล้เรือนะครับ
โอ้ยเราอ่ะตัว
ผมก็ไม่กล้ายกคันสูงมากนะครับตอนนี้
เรา
ยังแรงดีนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหนะครับปลา
ไม่เล็กไม่เล็ก
แรงดีแรงดีแรงดี
ไม่เล็กอ่ะ
ตอนนี้ปลาออกไปแล้วนะครับ
ลำวงอ่ะ
ตอนนี้ปลาก็พยายามจะจูงผมไปทั่วท้ายเรือแล้วนะครับ เราเห็นตัวลางๆแล้วนะครับ เห็นตัวลางๆแล้ว ไม่เล็กนะครับตัวนี้ โอ้โห
ถ่ายในน้ำไม่ถ่ายปลา
โอ้โห
ถ่ายนะปลาใกล้ๆขึ้นในน้ำมาสวย
โอ้โหปลายังแรงดีนะครับยิ่งเข้ามาใกล้เรือเอ่อมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้น ถ้าปลาเข้าใกล้เรือแล้วเนี่ยเราไม่ควรยกคันสูงนะ
สู้ดีจริงๆตัวนี้
จะเบรกหวานมากเลยเห็นไหมนะ
ไม่ได้
หาทางดิ้นรนนะครับตอนนี้
ดื้อหรือเป็นไงแปลกนะเวลาปลามันเล็กมันดื้อปลาใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้โหทุกใจเลยแบบ แบบใจเต้นตึ๊ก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 
นะ
โอ้โหสุดยอดเลยวะโอ้โห
มีเวียนขวาด้วยนะ แหมเวียนซ้ายจะเข้าตะขออยู่แล้วนะ อือหือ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 
ไปได้เลยเว้ยตัวนี้
อือ
สุดยอด
เย็นอยู่แล้วผม
ไหนไต๋อ่อนหันมาคุยกันหน่อยสิ
ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้
ตอนนี้สายฝนก็เริ่ม ลงเม็ดบางๆแล้ว นะครับ เวลาผ่านไปก็พอสมควรแล้วนะเนี่ย อืม
ตัว อะไร
อื้อหือวิ่งวิ่ง
โอ้ ใช้ได้ไว้มันดื้อดีเว้ย
ธรรมดาแล้วนะ การที่เราจะโอ้โลมปลาสักตัวก็ขอให้คิดว่าเราเออเหมือนเราจีบหญิงอะนะ ต้องค่อยๆโอ้โลมหน่อย มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ารู้เว้ย
ไปอีก
ไปอีกแล้ว
แค่นั้นแหละไปแล้วก็ลงแค่นี้แหละ หิวแล้วตอนนี้
โอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นมาหลังขึ้นก่อนแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
ระยะไม่ได้
ตากล้องมาตากล้องมา ในขณะที่ ไปเรือเขาอัดอินทรีอยู่เกี่ยวแล้วไปทางนู้นเลย
เกี่ยวนี่เองมันถึงอยากขึ้น
โอ้โห
ตัวนี้เลยที่เห็นน่ะ
อือหือ
อ๋อมันเกี่ยวไอ้นี่มันเองถึงวิ่ง
โอ้โห นี่นะครับตอนนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
ตีก่อนป่ะ ตีกันนะ
ฮะ
จะตกใส่ขาตีกันนะ
ก็เนี่ยดูสิมันติดอย่างเงี้ยนะดูตัวเบ็ดเห็นไหมครับเนี่ย
ใช่
มันถึงได้นานอย่างนี้ไงฮะนี่ถ้าติดปากเดียวก็คงขึ้นมานานแล้ว นะครับตกอินทรีต้องใจเย็นนะครับเลี้ยงเลี้ยงหน่อย นะครับอย่าไปใจร้อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ตัวเลย โอ้โห